รู้ยังคะว่าเดี๋ยวนี้มียาหยอดตารักษาสายตายาวได้แล้วนะ เมื่อปลายปีที่แล้วค่ะมีข่าวใหญ่ในวงการตาของเรา เมื่อองค์การอาหารและยาของสหรัฐนะคะ ได้ อนุมัติให้มีการจำหน่ายและผลิตยาที่ชื่อว่า Vuity ค่ะ เป็นยาหยอดตาที่ช่วยในการรักษาสายตายาวจากอายุ โดยอาสาสมัครที่เข้ารับการทดลองเนี่ยบอกว่า happy มากๆจากการใช้ยาตัวนี้นะคะ เมื่อหยอดยาตัวนี้ 1 หยดในตอนเช้าจะช่วยให้สามารถเริ่มมองใกล้ได้ตั้งแต่ 15 นาทีหลังหยอดยา ไปจนถึง 6-8 ชั่วโมงเลยค่ะ และสามารถใช้ยาตัวนี้หยอดได้ทุกๆวันนะคะ ยาตัวนี้ออกฤทธิ์โดยการช่วยหดรูม่านตาทำให้การมองเห็นระยะใกล้ชัดขึ้น โดยไม่มีผลต่อการมองไกลค่ะ ส่วนผลข้างเคียงจะมีแค่ตาแดงหรือว่ามีปวดศีรษะนะคะ แต่ณตอนนี้มีจำหน่ายเฉพาะที่อเมริกาและยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ค่ะ สนนราคาตอนนี้ราคา 2,600 บาทต่อขวดค่ะ คราวนี้คงเป็นโรคซับจางไปตามๆกัน หรือว่าเราจะใส่แว่นสายตายาวต่อดีคะ